ครับ ครับวันนี้ผมจะมา สาธิตในการเพาะเมล็ด ชวนชมนะครับ ครับง่ายๆนะครับผมแต่ว่าที่สำคัญต้องมีใบสแกแห้งด้วยนะครับ ครับ ตัวนี้เป็นใบสแกแห้ง ที่ผมขยำขยำนะครับให้มัน ให้มันเหลือ ชิ้นที่มันเล็กลงนะครับผม อันนี้ก็รองพื้นด้วยใบสแกแห้งก่อนนะครับ ครับนี่เป็นดินครับดินปุ๋ยหมักจากใบก้ามปู หรือใช้ดินอย่างอื่นก็ได้ที่ร่วนซุยครับดินอยู่แถวต้นไม้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะครับผม ครับ ตัวนี้เป็นเมล็ดชวนชมนะครับผมเตรียมไว้ ก็พันธุ์ไหนก็ได้นะครับผมจะเป็นอาราบิคัมโซโคก็ได้นะครับ ฮอลแลนด์ก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ก็ ทิ้งไว้อย่าให้เกินหนึ่งเดือนนะครับผม ถ้าหนึ่งเดือนแล้วมันจะไม่ค่อยเกิดนะครับ ก็โรยแบบง่ายๆเนาะ <laughs> ผมเป็นคนทำอะไรง่ายๆไม่ค่อยมีจัดนะครับ ครับถ้ามันโตแล้วค่อยค่อยไปแยกเนาะค่อยแยกทำให้มันแยกดีนะครับผม ก็ปกด้วยดินอีกชั้นหนึ่งครับผม ครับ ครับก็อ่า ครับปกหน้าด้วยใบสแกแห้งอีกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นตัวเก็บความชื้นเป็นเย็นด้วยนะครับไม่ร้อนนะครับเย็น ครับ ผมมีคลิปตัวอย่างเดี๋ยวจะโอกาสน่าจะถ่ายให้ชมแต่ไม่รู้ช่วงไหนนะดูก่อน ผมกำลังเอาไปใส่ ปกหน้าให้พวก กระถางกระถางชวนชมเยอะนะครับ โอ้ดีครับกำลังแตกใบแตกยอดด้วยนะครับผม แล้วก็มีไม้ดอกไม้ประดับอีกหลายชนิดด้วย นะครับ ครับ วันนี้ก็มีเสียง แทรกสอดเข้ามา แทรก แทรกสอด <laughs> สอดแทรกเนาะ ไม่รู้พูดยังไงเว้ย อ่าแถวนี้แหละ เพราะมันถ่ายที่บ้านเนาะ ก็ประมาณ สี่ห้า วันลดครั้งหนึ่งต้องเช็คดูด้วยว่ามันแห้งหรือไม่ครับผม เกิดแน่ครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผม เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างให้ดูที่ผมเพาะไว้ประมาณหนึ่งเดือนแล้วครับผม นี่ครับ เพาะไว้แล้วครับหนึ่งเดือนกำลังเกิดนะครับผม ครับ อันนี้ก็เช่นกันครับผมเนี่ยครับดูครับผมเนี่ย อ่านี่ของอ่านี่ของแท้ครับผมดูเลย นะครับผม ใบสแกแห้งนะครับมันมีคุณสมบัตินะครับ มีธาตุอาหารไนโตรเจนเยอะด้วย ธาตุอื่นด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวที่ช่วยป้องกันเชื้อราด้วยนะครับผม ครับนี่เป็นตัวอย่างต้นแม่นะครับนี่เป็นเป็นรามิคัมนะครับ โคตรใหญ่ครับผม อ่าผมใส่ ใบสแกแห้งเหมือนกันครับเนี่ยเพิ่งใส่ได้มันสี่ห้าวัน นะครับก็ยังไม่ยังไม่แตกยอดแตกอะไรเท่าไหร่ แล้วอีกหน่อยรับรองว่าโอ้สวยแน่นอนนะครับผม เทส ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาจะเจอกันเนาะ ในรูปแบบไม้ดอกไม้ประดับนะครับผม ครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ครับนี่ตัวอย่างผมเพาะไว้ให้ดูประมาณ เดือนกว่า กำลังแตกยอดแตกใบครับ อันนี้แน่นอนครับ แบบง่ายๆเนาะ ใบสแกแห้งก็มีทั่วไปนะครับ ตามท้องนาท้องไร่เอาใบแห้งนะครับอย่าเอาใบสดนะครับผม ครับก็วันนี้ก็เอาพอแค่นี้เนาะเดี๋ยวโอกาสหน้าเขาว่ากันใหม่ วันนี้ขอกล่าวทิ้งท้ายว่าสวัสดีครับผม